โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังฆัสสะ อิมานิ โลโก เอาไว้แจ้ง สัตว์โลกเฮานะย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมภัยบุญวันที่ได้สร้างมามันจะจ้าหรือเดียวนะครับ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เฮาทรงกราบไหว้อยู่ถึงวันนี้ขอแค่สารลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยังรู้นิพพานไป นับ เวียนว่ายตายเกิด เกิดแต่ตายตายได้มาเกิดบ่อยอะก็หนังแค่ถาม ช่วยกันคนละไม้ละมือเด้อ อันนี้พี่ตั้งตีนกับทุกคนนี่หน่อยพอนะ อีนั่นหลังรวดขึ้นทั้งเลย เอาไปไปอยู่ด้านห้างช่วยกันตุ้มช่วยกันเนาะช่วยกันมอบ ค่อยๆเด้อค่อยๆบอก บอกข้าฟัง ผมผมถึงรู้อยู่อินชัยช้า ใจเย็น มันอินทราชัยกับอินชัยไม่ใช่เหมือนกันนะ มันสะตวงเนอะสะตวงก็เดี๋ยวมันจะย่ำกันแล้วแหละแล้วแหละนะสะตวง ทำไว้ก่อน เดี๋ยวพูดจะแต่งดอกอยู่ ขอขอสะตวงไว้ก่อนเถอะ หัวใจพูดจะแต่งดอกมันจะย่ำหันย่ำนี่ ต่อไปลูกหลานตาเต้าญาติโกโหติกา ของพ่อสวิงอินชัยเนาะทางบ้านหนองบัวน้อยก็ทางไม่หนู ก็จะไปฟังพิกบ้านจะเด้อ เสร็จภารกิจตัวแล้วแม่บัวเพิ่งก็จะได้ดากันเข้าคันโต้ มาเฮอกับพ่อแม่พี่น้อง ฟังพิกบ้านเด้อกินข้าวกินปลากันเป็นที่เรียบร้อย นี่ เอาน้ำส้มป่วยตะกี้เอาที่แหมกันตะกี้นะ ถึงว่าเนาะคนใหญ่แล้วก็ต้องมาสอนจับผิดเมนจรไปสอนมันได้เนี่ย มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วก็ตั้งดอกเนาะไว้เอาจัดการด้วยให้หัว เอาต่อไปสถิต สถิตคู่เลยเนาะ